สวัสดีครับทุกคน เรากำลังอยู่ในชุดคลิปที่เราจะมาวิเคราะห์เรื่องราวของซีรีส์ Good Doctor หมอใจพิเศษครับนะ เราจะมาวิเคราะห์เรื่องราวของตัวละครหมอโชนผู้ซึ่งเป็นออทิสติก เราจะมาวิเคราะห์กันครับว่า เอ๊ะ อะไรที่ทำให้เขามี mindset แบบนี้ ทำไมเขาถึงมีวิธีคิดแบบนี้ อะไรคือรากของพฤติกรรมที่ทำให้เขามีพฤติกรรมแบบนี้ครับนะสำหรับคลิปตอนนี้นะครับ มีชื่อตอนว่าขอเพียงแค่มีใครสักคน ที่เข้าใจเขา เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปตัวอย่างกันครับว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไร และแน่นอนครับขอขอบคุณคลิปตัวอย่างภาพประกอบจาก True CJ และ True ID ครับ
ช่วยครูกบด้วยครับช่วยครูกบด้วยครับ
ชนชนชนใจเย็น โอเคโอเครู้แล้วรู้แล้วครูอยู่กับอาจารย์แล้วโอเคไหมใจเย็นใจเย็น
แต่ว่าครูกบ
โอเคโอเครู้แล้ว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 ใจเย็นใจเย็น
ครูกบ
ใจเย็นโชนใจเย็นใจเย็นไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอเคไหม หายใจลึก
จากคลิปภาพตัวอย่างนั้นเราจะเห็นว่าหมอโชนั้นกำลังสติแตกจากเหตุการณ์ที่ครูกบโดนรถชนเนาะแล้วก็ส่งเสียงร้องโวยวายใหญ่เลยนะแล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลยอะไรแบบนี้เนาะก็คือสุดท้ายเนี่ยหมอพิมพ์เนี่ยต้องมาทำการห้ามเขาโดยการที่มาจับมือแล้วก็ให้ค่อยๆสูดหายใจด้วยกันลึกๆนะคำถามก็คือทำไมหมอโชนถึงมีพฤติกรรมที่แสดงและควบคุมอารมณ์ไม่ได้และพฤติกรรมหรือว่าลักษณะของวิธีที่ใช้ในการหยุดพฤติกรรมของหมอโชนที่หมอพิมพ์ใช้นั้นสามารถใช้ได้จริงๆไหมนะครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันครับ ต้องอธิบายกันแบบนี้ครับว่าสำหรับหมอโชนนั้นเป็นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยที่เราเรียกว่า mild autism หรือเราอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า high functioning autism ก็ได้นะครับก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นเล็กน้อยถึงแม้ว่าหมอโชนจะเป็นออทิสติกที่เป็นระดับอาการเล็กน้อยก็ตามแต่ว่าพฤติกรรมความผิดปกติของเขาที่เกี่ยวกับออทิสติกเขาก็ยังมีอยู่ก็คือมีพฤติกรรมเรื่องของความไม่ยืดหยุ่นเนาะมีพฤติกรรมทำอะไรซ้ำๆมีพฤติกรรมเรื่องของที่ว่ามีปัญหาเรื่องด้านเกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและทักษะสังคมแล้วก็ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารทางสังคมครับนะก็จะเป็น3ปัญหา3ด้านใหญ่ๆของออทิสติกนะที่จะมีปัญหาคือถึงแม้เขาเป็นน้อยแต่เขาก็ยังมีปัญหานะทีนี้ต้องอธิบายกันอย่างนี้ครับว่าหมอโชนเนี่ยคือด้วยความที่ว่าหนึ่งก็คือเขาไม่ยืดหยุ่นนะพอเขาไม่ยืดหยุ่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยมีลักษณะที่ว่าทำให้เขาเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงกระทันหันไม่ได้หรือว่า ปรับตัวไม่ได้อะว่าง่ายๆปรับตัวอะไรค่อนข้างจะยาก คือคนกลุ่มนี้เนี่ยพอไม่ยืดหยุ่นปุ๊บเนี่ยอะไรก็ต้องเป็นไปตาม schedule หรือว่าเป็นไปตามตารางอย่างเดียวเลยเนาะและอะไรก็ตามที่มันมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันหรือเกิดเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่ต้องตัดสินใจเนี่ยก็จะทำได้ไม่ดี หรือจะเปลี่ยนแปลงและรับมือได้ไม่ค่อยดีครับเพราะว่าเขามีความไม่ยืดหยุ่นเข้ามาเกี่ยวนะ หมอโชนก็เช่นกันนะครับเราจะเห็นจากหลายๆเหตุการณ์แต่เหตุการณ์นี้จะเห็นชัดเจนสุดว่าผลของความไม่ยืดหยุ่นของเขาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยรับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ไม่ดีนะพอเขารับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ไม่ดีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวเขาเองเนี่ยมีภาวะอีกภาวะหนึ่งที่ผสมกันเราเรียกว่าภาวะ impulsive หรือว่าหุนหันพลันแล่นก็คือมีเรื่องของอารมณ์ใจร้อนนะมีเรื่องของอาการหุนหันพลันแล่นใจร้อนแล้วก็ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้เร็วไปหมดทุกอย่างพูดเร็วไปหมดทุกอย่างไม่ได้ครับปั๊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 บใช่ไหมคือเขาเร็วไปหมดทุกอย่างนะก็คือมีอาการเขาเรียกว่า impulsive เนี่ยครับนะพอเปลี่ยนแปลงรับมือสถานการณ์เฉพาะหน้าไม่ค่อยดีแล้วก็มีอาการของ impulsive เข้ามาเกี่ยวข้องสิ่งที่เกิดขึ้นกับหมอโชนเลยก็คือเขามีลักษณะของอาการที่เราเรียกว่า self control ไม่ดีครับนะก็คือการควบคุมด้วยตัวเองเนี่ยไม่ดีการควบคุมอารมณ์ตัวเองหรือการควบคุมตัวเองเนี่ยไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้โดย basic แล้วเนี่ยก็หลายๆคนก็จะมีลักษณะอาการที่ self control ไม่ดีคือควบคุมด้วยตัวเองเนี่ยไม่ค่อยได้เนาะก็สุดท้ายเนี่ยมีอารมณ์อะไรก็ตามก็จะหลุดออกมาหมดเลยแบบที่หมอชนเป็นอย่างนั้นนะครับนะทีนี้คำถามคือทุกคนเป็นแบบนี้ไหมไม่ทุกคนนะคือส่วนใหญ่เนี่ยความไม่ยืดหยุ่นเนี่ยจะเป็นกันเกือบทุกคนนะเป็นลักษณะของออทิสติกอย่างหนึ่งที่จะเป็นกันทุกคนนะเป็นกันทุกคนนะครับนะแต่ว่าแต่ละคนก็ไม่ยืดหยุ่นไม่เท่ากันเพราะเราอย่าลืมไปว่าออทิสติกเป็นลักษณะของสเปกตรัมที่แต่ละคนนั้นมีความแตกต่างกันออกไปเนาะแต่ว่าเรื่องของ impulsive เนี่ยอันนี้แล้วแต่คนบางคนก็ไม่มีปัญหาด้านอารมณ์ด้านนี้บางคนก็มีอันนี้แล้วแต่คนเนาะแต่หมอโชนเนี่ยมีนะครับนะด้วย character ของตัวละครเขาเนี่ยมันมีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ทำให้ self control เขานั้นไม่ดีตามไปด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือเขาเลยควบคุมอารมณ์ไม่ได้เวลาเจอเหตุการณ์เฉพาะหน้าหรือเจออะไรที่บีบหนักๆเนี่ยเขาก็จะสติแตกแบบนี้แหละครับนะมันก็เป็นลักษณะอย่างหนึ่งที่อธิบายให้เข้าใจกันว่าทำไมหมอโชนถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ครับคำถามต่อมาก็คือแล้วที่หมอพิมพ์มาช่วยหมอโชนโดยการที่มาจับมือด้วยกันแล้วก็โชนหายใจลึกๆใช่ป่ะแล้วก็หายใจเข้าออกเข้าออกไปพร้อมกันเนี่ยถามว่าเป็นวิธีที่ได้ผลไหมคำตอบคือได้ผลครับนะสามารถใช้ได้จริงกับออทิสติกนะครับเป็นการกระตุกเขาทำให้เขามีสติกลับมาแบบรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งใช้ได้จริงครับนะแล้วก็เป็นการที่การหายใจช้าๆเนี่ยเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยมีสติมากขึ้นเนาะเลือดจะไปเลี้ยงสมองส่วนหน้ามากขึ้นนะจะทำให้เราเนี่ยมีสติกลับมาแล้วก็แบบค่อยๆมีเรื่องของการควบคุมอารมณ์จะดีขึ้น self control เขาก็จะดีขึ้นการควบคุมอารมณ์เขาก็จะดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยการที่หมอพิมพ์มาเบรกพฤติกรรมหมอโชนโดยการที่มาใช้วิธีที่ว่ามาจับมือแล้วหายใจไปหายใจไปด้วยกันจับมือกันหายใจไปด้วยกันเนี่ยเหมือนกับมีอะไรที่แบบเราเรียกว่าพยายามจูนเข้าหากันเนาะแล้วก็ใช้ emotional ในการจูนเข้าหากันแล้วก็จับมือหายใจไปด้วยกันเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากครับนะแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยกับออทิสติกหลายๆคนแต่ว่าเทคนิคพวกนี้อาจจะใช้ได้กับคนที่เป็นไม่เยอะนะครับถ้าเกิดคนที่เป็นหนักจริงๆเนี่ยบางทีอาจจะถึงขั้นต้องล็อกตัวกันเลยแบบนี้อย่างที่เคยเห็นในคลิปกันนะว่าอาจจะต้องล็อกตัวกันเลยแบบนี้ครับนะ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยด้วยความที่ว่ากลุ่มหมอโชนเนี่ยเป็นไม่เยอะอยู่แล้วเป็นไม่รุนแรงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แบบเรียกสติเขาโดยการจับมือแล้วก็หายใจไปด้วยกันเนี่ยถือว่าใช้งานได้จริงครับนะก็อันนี้ก็ขอชื่นชมทีมงานเลยที่ทำออกมาได้ดีทำการบ้านได้ดีมากนะครับว่าสามารถใช้งานได้จริงอะไรแบบนี้ครับนะก็หลักๆสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายให้เข้าใจกันตรงนี้ครับว่าทำไมหมอโชนถึงมีพฤติกรรมแบบนี้เนาะแล้วก็การที่ ในคลิปเนี่ยในซีรีส์เนี่ยเขาใช้วิธีนี้เนี่ยมันจะได้ผลจริงไหมคำตอบคือมันดีจริงนะครับมันได้ผลจริงแล้วก็มันสามารถใช้ได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการที่จะ ปรับพฤติกรรมออทิสติกหรือว่าเบรกพฤติกรรมออทิสติกเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่วิธีนี้วิธีเดียวมันมีหลายวิธีแค่หนึ่งในวิธีคือวิธีนี้สุดท้ายต้องดูความเหมาะสมของบริบทด้วยต้องดูความเหมาะสมของคนที่มาปรับพฤติกรรมและต้องดูด้วยว่าออทิสติกคนนั้นเหมาะกับแบบไหนครับนะอันนี้ก็เป็นเกร็ดทิ้งท้ายเอาไว้ให้ครับ นี่คือแนวคิดดีๆจาก P สุรเชษฐ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ